สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้เช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมารีวิวรถ Honda City สี่ ประตูซีดานครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกนะอ่าไว้ก่อนเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะคันนี้ครับ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำเดิมโรงงานรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ตรวจเช็คตรวจสอบได้ครับ โครงสร้าง warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล คันนี้เนี่ยผมเปิดขายอยู่ในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ว่าคันนี้เราจะได้อะไรบ้างครับ แน่นอนครับโฉมหน้าใหม่ Minor Change ครับ กระจังหน้าได้เป็นสีดำเงา Piano Black ครับ มาพร้อมกับช่องลมแบบรังผึ้งโลโก้ อาร์ เอส แดงครับ ป้ายทะเบียน หก ขอไข่รอเรือ หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ กรุงเทพได้ป้ายนี้เลยนะคันนี้เนี่ยมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบตัวรถสปอยเลอร์มาให้ครับ เป็นชุดแต่ง Vertex ไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟ Daylight ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมครับ กระจกทุกบานภาษีหมดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ต่อให้ใหม่หมดปีหน้าแน่นอนครับล้อแม็กปัดหน้าเงาขอบ สิบหก เดิมโรงงานคันนี้เป็นแม็กสี่รูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะก็ตัวนี้ยางติดรถมามันเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ รหัส หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ โครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆ โช้คเดิมครับ รอยมาร์กโรงงานชัดเจนนะฮะกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี มือเปิดแบบ Smart Entry คู่หน้า สีเดียวกับตัวรถครับ ภายในคุมโทนสีดำล้วนนะฮะ เพจเดิมโรงงานครับ ไม่มีรอยชำรุดนะครับ น็อตประตู เสาบีเดิมไม่มีบุบไม่มีสลายครับ เม็ดอาร์ตกระดูกงูครับ กลมเดิมทุกเม็ดจากโรงงานครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะ ติดต่อสอบถามทักกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง เบอร์โทร add ไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัดกับผ้าเดินได้ด้วยแถบสีแดงนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะครับ ก็ที่จะได้ลวดลายเบาะแบบนี้นะครับ ด้านหลังกว้างนะครับ นั่งสบาย นั่งสบายแบบนี้เลยนะครับ สภาพเบาะสวย เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดครับ มีเซ็นเซอร์ท้าย มีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ กล้องหลังติดตัวรถ สปอยเลอร์ด้านหลังนะ มีมาให้ครบครบเลยนะครับ ห้องเก็บของกว้างครับ มีธงมีถาดยางมาให้เรียบร้อยนะ รอยซีลรางน้ำเม็ดอาร์ต เม็ดสปอตเดิมครับ ฝาธงฝาท้ายเดิมหมดเลยนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆนะสำหรับตัว อาร์ เอส Honda City Turbo อาร์ เอส นะครับ ที่เป็นซีดานนะวันนี้ก็เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาก็หายไปประมาณเกือบ สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุ้มมาก ตัวรถยังเป็นรถปีใหม่อยู่นะครับ เลขไมล์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์เดิม มอกเดิมครับ ไม่มีรอยแกะแผงประตูเป็นโทนสีดำครับ กระจกเป็นไฟฟ้า ที่พักแขนเป็นหนังสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงครับ กระจกปรับและพับไฟฟ้านะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะ มีตัว เซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะครับลำโพงด้านข้างสองฝั่งมีให้ครับ ปุ่ม Engine Start ดำแดงสวยๆ พวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยหนังนะ มี cruise control มี Paddle Shift มาให้ครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับ Airbag ก็รอบตัวรถเลยครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบสีดำแดงแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โลนะครับ ไมล์แท้นะครับผมจอเดิมโรงงาน touch screen นะฮะรองรับบลูทูธ iPod iPad นะครับวิทยุนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ Air Auto เย็นฉ่ำครับนะมีช่อง ยู เอส บี ให้ สอง ช่องเกียร์เป็นออโต้ครับ มี Eco Mode มาให้นะมีระบบ Auto On Off นะครับ เจ้าของเก่าก็มีติดลวดลายคาร์บอนมาให้ครับนะเป็นเกียร์ถุงตัดด้วยด้ายสีแดงครับ กุญแจเป็นรีโมท smart keyless แบบนี้นะครับ ที่พักแขนเป็นหนังนะเบาะเดิมๆโรงงานนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับผม เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง VTEC Turbo นะครับผมนะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเองที่เราเรียกกันนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆครับทำงานปกตินะเสียงเครื่องไม่มีสะดุดนะครับ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มนะครับผมนะรถ warranty โครงสร้างอยู่แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้ครับผมนะ ตัวน็อตรอย mark ต่างๆ เดิมๆ โรงงานนะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานครับ ระบบเบรกได้เป็น เอ บี เอส เรียบร้อยรอย mark ชัดเจนนะครับ ส่วนโครงสร้าง body หลักๆครับคานด้านในนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่มีแกะตัวน็อตตัวขันนะครับผมนะ แผงฉนวนกันความร้อนนะฮะต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ซ้ายขวาสวยๆแบบนี้เลยนะครับหม้อนงหม้อน้ำนะครับ ของเดิมติดตัวรถนะครับ จุดอ่อนของตัวรถก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะ อันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นคอทองเหลืองให้เรียบร้อยแล้วนะนะครับ ร้านผมเนี่ย City Turbo ทุกคันเนี่ยนะน้องพี่ๆทีมช่างเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นคอทองเหลืองให้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าจุดอ่อนเนี่ยมันคือตรงคอหม้อน้ำนั่นเองนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ใครที่สนใจครับ City Turbo หนึ่งจุดห้า เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาท สนใจ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ อยากมาดูรถตัวจริง อยากมา test drive มาทดลองขับกันได้ครับ ที่บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ